สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวสารสรุตคาค่านะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูว่า ร้านข้าวสาร มีข้าวตัวไหนบ้างครับผม เดี๋ยวเรียงจากตรงนี้เลยครับผม สอบม่วงๆนี้จะเป็นข้าวหอมสุรินทร์ครับ ตาตรงหัวนะครับผม ตัวนี้เลย ถัดไปกระสอบเขียวๆนี้จะเป็นข้าวเหนียวใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวใหม่เดี๋ยวพามาดูเม็ดครับ ตัวนี้เม็ดสวยมากครับ ครับ ตัวนี้เลย ครับ ตัวนี้สั่งตรงมาจากโรงสีนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะครับ ตาดอกดาวเรืองนะครับผมตัวนี้จะเป็นข้าวเก่านะครับมันจะแพงหน่อยครับตัวนี้ มีหลากหลายครับผม ครับ มีเสาให้ครับข้าวขาว ตาตรงหัวนะครับผมดอกบัวนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวขาวนะครับผมเป็น ข้าวตาแห้งนะครับผม ราคาอยู่แปดร้อยต้นๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ มีหลากหลายครับผม เพื่อนๆสนใจอยากขายข้าวสารก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม Line ก็ S A R U T แปดศูนย์ นะครับผม มีข้าวหลากหลายครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวจอนะครับ เป็นข้าวท่อนส่งออกนะครับตัวนี้ ตาเจดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาย ปลายทำโจ๊กนะครับตัวนี้ มีหลากหลายครับ ก็มาตอน คลิปก่อนหน้านี้ก็ข้าวสารเขาได้มาลงข้าวไว้นะครับ จะพามาดูครับตัวนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิตามะยมครับ ตัวนี้ครับ นี่หอมมะลิแท้นะครับ ตาไดโนเสาร์ หลากหลายครับผม นี่เป็นหอมใบเตยนะครับ หอมนิ่ม อร่อยนะครับตัวนี้ ที่ร้านก็ไม่มีอะไรมากครับผมมี ข้าวไม่กี่ตัวครับผม ครับ ตัวนี้ครับ มีหลากหลายครับผม ครับ ยังไงก็ลองแอดกันเข้ามาดูนะครับเผื่อสนใจอยากขายข้าวสารด้วยกันนะครับผม S A R U T แปดศูนย์ นะครับผม แล้วก็ Facebook สลุดคาข้าวนะครับผม ลองแอดมาสอบถามกันได้ครับผม นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ